บรรยากาศท่องเที่ยว ถ้าเราไม่ได้ขับรถเองเนี่ยรู้สึกว่า
มันสบายอ่ะ
มันสบาย
โอ้แต่เมื่อวานนี่รำมาอย่างเร็วเลยนะเมื่อคืนน่ะ
<laughs> ตรงนี้ที่เรามาปั่นจักรยานขึ้นตอนที่มาครั้งแรกๆอ่ะตอนที่ผมมากับช่างใหญ่ครั้งแรกๆอ่ะ
นี่แหละ
อ่า
เนี่ยเรามาปั่นจักรยานกันเนี่ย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 
ขึ้นเนินขึ้นเนินขึ้นเนิน
เนี่ยนะ
ไอ้นุกปั่นขึ้นไม่เดินด้วยนะ
อ่าอ่า
เออ
เมียผมก็ไปเดิน
นู่น
เออ
ปั่นขึ้นอย่างเงี้ยปั่นลิฟต์เลยละ
ดูดูดู กังหันลมกังหันลม
รอบรอบมึงเลยเหรอหรือไงความหมาย
อ่า
ใช่ใช่ใช่ปั่นขึ้นปั่นลงนี่แหละ
ไปไป ในกังหันลม
เออ
ใช่ มาเป็นขบวนเลยละ
โอ้ สุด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  อ่า บรรยากาศบรรยากาศ
ชื่นใจไหม
วันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมไอ้กรกฎาคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อืม
ที่ผมมาปั่นขึ้นกับช่างใหญ่แล้วช่างใหญ่ก็ชี้ให้ดูนู่นวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว
เออ
อ่า
ผมว่าปั่นเล่นหรือว่าปั่นแข่งครับ
ตรงนู้นตรงนู้น อ่า
ปั่นเล่นปั่นเล่น
ปั่นเล่นเหรอ
ผมมา
เออปั่นท่องเที่ยว
ผม
อ๋อ
กัน
มาหา พี่นึก เมื่อสองปีก่อน
เหรอ
อ่า มา ท่องเที่ยว มาปั่นจักรยานด้วยแหละอ่านี่แหละครับหมุนลงควงลงควงอยู่นะครับ เนี่ยก็คือเออ
หมุนลงควงลงควงเลย
ปั่นปั่นรอบ
เออ ก็คือทุ่งกังหันลม
แค่นี้นะ
อ่ะ
สายไปเลย
อ่า
ไม่ต้องไปจอดด้วยก้อย
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วโอ้เสานี้
ไปเราเราซ้ายเดี๋ยวให้เรานำเรานำทางไม่เรานำทาง
ทุ่งกังหันลมเสาเสานี้อยู่อยู่ใกล้ๆนี่เอง เสานี้อยู่ใกล้เรามากเลย
แต่ไปเลยเอา
มาตามมาตามมาตามมา
ตรงไปเลยใช่ไหม
เฮ้ยซ้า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 ย
ซ้ายนี่แหละ
ตามมาตามมา
ซ้ายไหน
อ่าอ่าอ่าซ้ายเลยซ้ายเลยเออจอดจอดมีลานจอดรถอยู่
ไปเลยมันมันเออไปเลย
อ่ะอ่ะ
อยู่ตรงนี้มันเสียท่าเขาตลอด
ทุ่งกังหันลมโอ้ สุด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  โอกาสพิเศษสำหรับคนพิเศษวันนี้
เจ้าถิ่น
ไปขึ้นไปเลยตามตามเส้นทางลาดยางเลยอ่ะเส้นทางคอนกรีตเลย
เออ
เจ้าถิ่น โอ้ยกระหล่ำปีถุงละสิบบาทไม่ถูกร้อยเว้ย
เดี๋ยวพาไปดูตลาด
อืม
ตลาดบ้านผมนี่ตลาดผักนี่ใครไปเห็นแล้วร้องไห้อ่ะ
อืม เออ
โอ้ยดอกไม้
ดูแล้วงงอ่ะ
มี เอ พี วี ด้วย เอ ที วี มี เอ ที วี
วายวาย
ไปเลยตรงไปเรื่อยๆตรงไปเฮ้ยตรงไปก่อนอย่าเพิ่ง
เอทีวี เอ ที วีมีเอทีวี อ่ะตรงไปเลยครับตรงไปเลยตรงไปเลย
เดี๋ยวตรงไปก่อนเดี๋ยวพาจอด
วายวาย
ตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลย
เดี๋ยวพาจอดจะกินไวน์ไหม
วายไม่ใช่วาย
เอ ออยู่ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นเอ
เออเดี๋ยวพาจอดเรามีจุดของเรา
อ
ไม่วาย
นี่คือพื้นที่ที่เรียกว่า
เย็นเราก็ต้อง
ทุ่งกังหันลมนะครับ
ชมวิวเนี่ยเรา
ถ้ามากับเจ้าถิ่นไม่ต้องกลัวหรอกมา
อ่ะก็มี ห้างร้านมี
เราอยากจะโกหกหา
บูธ นะครับของ เอ่อคนพื้นที่มา ออกบูธเอา หลายๆอย่างมาขายโดยเฉพาะ
อ่านี่นะ
ส่วนใหญ่จะเป็นผลไม้
เฮ้ย ยังไงไทย
ผลไม้นะสตรอเบอรี่
สายวิวนี่หว่านี่เห็นไหมนะ
หรือว่า
วิว
ผลไม้ในหลายๆอย่าง
เราไปร้านเดิมไปร้านนั้นเลยไปลูกสาวผู้ใหญ่บ้าน
ร้านเดิมร้านเดิม เฮ้ย
บ้านอยู่อยู่ใกล้ๆไอ้บ้านผมนะไอ้คนขายที่จะไป
อืม
เยี่ยมเนี่ยไม่รู้ขายอยู่
สตรอเบอรี่ด้วยป่ะ
โอ้มีทุกอย่าง
อ่ะ
เหรออ๋อ
ไร่สตรอเบอรี่
โอ้ยเขาขายวิวนี่นะเนี่ยอ๋อ
อื
อ้าว
ม
ที่นี่สวยนะ
แลนด์มาร์กนะ
สวยสวยสวย
ที่นี่สวยนะ
สวยสวยอ่ะตรงไปตรงไปตรงไป
แลนด์มาร์ค
ไปตรงไปโอ้ยสุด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 
แลนมากนะ
นี่เราปลูกสนอย่างเงี้ยนะ
เออ
เออสวนสัตว์เนี่ย
อ่ะ
สี่ห้าสิบปีแล้วเมื่อสามสิบปีขึ้นเนี่ย
สดชัดสดชัดสดชัด
ต้นขนาด
กังหันลมกังหันลม
ไอ้สวนสัตว์ที่ทนทนแรง
อ่ะ
ใช่
แต่มันชอบอากาศเย็น
เดี๋ยว ดู
การที่ปลูกไว้ไม่ได้รดน้ำนะเห็นไหมรอบไร่ผมอะ
อีก ตอนต่อไปตอนต่อไป
โอ้โหกระจงอีกไม่รอดมันจะไม่รอดแล้วกระจง
ทุ่งกังหันลม เคาะ